สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีระกา ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่ The Moon นะคะ เข้ามาเคลื่อนไหว ไพ่ The Moon ก็เป็นไพ่ความเครียด ไพ่ความกังวลใจนะ หรือบางคนก็ทำงานเช้านอนดึกอะไรประมาณนี้ มันก็บ่งบอกถึงความเครียดแล้วก็ความเหน็ดเหนื่อย ไพ่พระนะคะ ก็เป็นไพ่การเรียนการศึกษา ไพ่ผู้ใหญ่นะคะ ไพ่สิบเหรียญ ไพ่การเงินที่ดีนะ รวมถึงเดือนนี้ยังมีอิทธิพลของไพ่หนึ่งไม้ ซึ่งเป็นไพ่งานที่เกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นงานหรือโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนคนที่เกิดปีระกาอยู่ รวมถึงตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยอาจจะให้โชคด้านการเงินค่ะ ไพ่เจ้าชายดาบนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันนะคะ กับญาติพี่น้องหรือคู่ครองคนรักนะ อันนี้ก็ให้ไปปรับกันนะคะ อิทธิพลของไพ่เจ้าชายไม้นะคะ การเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ รวมถึงเรื่องของบริวารนะคะ ก็จะได้บริวารที่ขยันกับเรื่องงานนะคะ เข้ามาช่วยเหลือหรืออาจจะเป็นเดือนที่เราประกาศรับสมัครพนักงานก็ได้ ก็จะมีลูกน้องเรื่องบริวารเก่งๆเข้ามาช่วยเหลืองานหรือแม้แต่เรื่องลูกนะคะ ก็อาจจะมีการเริ่มต้นงานในช่วงนี้ด้วยค่ะ อิทธิพลของไพ่นะคะ ราชาถ้วยที่ไพ่ผู้ใหญ่ใจดีนะ อันนี้ก็ถือว่ายังจะมีผู้ใหญ่นะคะ ให้การสนับสนุนและการช่วยเหลือค่ะ คนที่เกิดปีระกาอยู่นะ แล้วก็คนที่เกิดปีระกาก็เป็นคนใจดีด้วยแหละ ไพ่คนฉุกแขวนนะคะ ก็เป็นไพ่ที่ต้องระวังปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะ โดย โดยเฉพาะเรื่องของโรคประจำตัวต้องไปตรวจสอบนะ อิทธิพลของไพ่หกดาบก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ไพ่สิบไม้นะคะ ก็ยังเป็นเดือนที่ยังต้องเหนื่อยกับเรื่องงานอยู่นะคะ หรือยังต้องระมัดระวังเรื่องของการขยับขยายหรือความรับผิดชอบที่มากเกินกำลังนะ เดือนนี้นะคะ จริงๆมีอิทธิพลของไพ่พระนะคะ ไพ่คนฉกแหวน ถ้าหากว่าคนที่เกิดปีระกาเนี่ยทำงานข้าราชการนะ เป็นหมอเป็นพยาบาลนะคะ หรือว่าบางคนนี้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนะคะ ศาสนา นะคะ คือ เป็นคนที่ต้องปฏิบัติธรรมอ่ะ หรือถือศีลน่ะนะคะ อันนี้ก็ถือว่านะคะ เป็นเรื่องของนะคะ อ่า เป็นช่วงที่ต้องแบบถือศีลแหละ เป็นช่วงที่ต้องปฏิบัติธรรม หรือว่าต้องเผยแผ่นะคะ ในเรื่องของศาสนาออกไปอะนะคะ ฉันก็มองว่ายังไม่เสียหายอะไร แต่ก็อาจจะมีแบบลักษณะเกรียนคีย์บอร์ดนะ หรือว่าอาจจะมีคนเข้ามาแบบว่า อ่า ลองของบ้างในช่วงนี้เราก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ มันลักษณะเหมือนกับมารไม่มีบารมีไม่เกิดอะในช่วงนี้ ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่ามีปัญหา มีอุปสรรค หรือมีคนเข้ามากลั่นแกล้งนะคะ ก็ต้องให้ยึดหลักความดีนะ หรือว่ายึดหลักปฏิบัตินะคะ จะทำให้นะคะ มีในเรื่องของการแก้ไขปัญหาไปไปได้นะ คราวนี้ในเรื่องของการทำงานนี่อิทธิพลของไพ่หนึ่งไม้ การเริ่มต้นงานใหม่ ไพ่เจ้าชายไม้ก็การเริ่มต้นงานเหมือนกัน รวมถึงเรื่องของการเดินทางไปฝึกฝนอบรมงาน เรื่องลูกเรื่องบริวารนะคะ จะเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ ในอิทธิพลของไพ่สิบไม้ค่ะ การทำงานก็มีการเคลื่อนไหวนะ เพียงแต่เดือนนี้นะคะ โอกาสหรือการเริ่มต้นงานที่เข้ามาเนี่ยอาจจะทำให้คนที่เกิดปีระกานะคะ รู้สึกเหน็ดเหนื่อย แล้วก็ยังต้องระวังอยู่ โดยเฉพาะการขยายงานหรือความรับผิดชอบที่มากจนเกินไปในช่วงนี้ อาจจะต้องวางแผนให้ดีนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่างที่พูดไปนะคะ ปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ปัญหากับญาติพี่น้องหรือผู้ร่วมหุ้นทำธุรกิจเนี่ยนะคะ ก็อาจจะต้องแบบพูดคุยกันให้ชัดเจน แล้วก็ระมัดระวังปัญหาในช่วงต้นเดือนด้วยค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่าเดือนนี้ขึ้นไพ่สิบเหรียญ รายได้การเงินดีนะ เพียงแต่ว่าช่วงต้นเดือนค่าใช้จ่ายมาก ต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกเอาเปรียบ ถูกหลอก ถูกโกงนะคะ หรือแม้แต่เรื่องของสัญญาค้ำประกันต่างๆ นี่ต้องรอบคอบด้วยค่ะ ช่วงต้นเดือนนะคะ ไม่ควรเคลื่อนไหวด้านการเงินหรือการลงทุนอะไร มองว่าพอสู่กลางเดือนไปแล้ว ในเรื่องของการเงินต่างๆ จะส่งผลด้านดีสำหรับคนที่เกิดปีระกา รวมถึงนะคะ ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้ายังเป็นตำแหน่งที่มีโอกาสจะให้โชคนะคะ หรือเจ้าที่จะให้โชคแหละในเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่าอาจจะมีเรื่องของรายได้ตรงส่วนนี้ด้วย ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่คือไพ่เนี่ยนะคะมันก็ค่อนข้างที่แบบออกมานี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะนะคะเพราะมีไพ่คนโสดค่อนข้างมากแต่มีไพ่สวยอย่างนี้คือไพ่ราชาถ้วยนะฉันก็มีโอกาสที่จะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะหรือพบรักกับคนที่มีลูกติดก็ได้เข้ามาผัวพันแต่ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ยังเหมือนกับมีความเหนื่อยกับเรื่องของการคบหากันอยู่ฉะนั้นคนโสดอาจจะต้องใจเย็นค่อยๆพัฒนากันไปส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะความสัมพันธ์ก็ต้องปรับกันด้วยโดยเฉพาะคู่ไหนที่ทำงานร่วมกันเนี่ยนะก็อาจจะมีปัญหากันง่ายในช่วงนี้ค่ะสุขภาพร่างกายนะคะในช่วงนี้จริงๆอ่ะมีอิทธิพลของไพ่คุณหมออยู่นะคะก็อาจจะเป็นช่วงที่ มีคุณหมอดูแลเรื่องสุขภาพอยู่แล้วแต่ว่าปัญหาเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องของโรคประจำตัวเนี่ยมันเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะคะฉันอาจจะต้องแบบดูแลตัวเองให้มากไม่ว่าจะเป็นแบบน้ำเหลืองไม่ค่อยดีนะผิวหนังเป็นผื่นคันแพ้อักเสบนะคะโรคเครียดโรคไมเกรนมีอาการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะด้วยนะคะช่องท้องกระเพาะอาหารถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะคะเรื่องของเบาหวานความดันก็ต้องไปตรวจนะคะรวมถึงบางคนแบบมีปัญหาเรื่องของความจำด้วยหลงหลงลืมลืมมีอาการปวดกระดูกไขสันหลังนะปวดกล้ามเนื้อน่ะนะแล้วก็คุณสุภาพสตรีคือมดลูกคุณสุภาพบุรุษก็ช่วงล่างเหมือนกันนะฉะนั้นอาจจะต้องหาเวลาไปตรวจสุขภาพนะคะแต่ถ้าถามว่าปัญหาสุขภาพจะหนักไหมยังไม่หนักนะคะก็จะไปเจอคุณหมอที่เก่งมากๆเข้ามาดูแลนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอาทิตย์ เดือนนี้ยังต้องระวังปัญหากับเรื่องงานอาจจะเป็นเดือนที่แบบงานมันค่อนข้างวุ่นวายแล้วก็มีปัญหาเยอะแล้วก็เป็นเดือนที่เราแบบควบคุมงานยากนะไปทำงานแต่เช้ากลับดึกเนี้ยก็ยังทำงานไม่เสร็จรวมถึงเรื่องของการสื่อสารด้านการทำงานเนี่ยนะอาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องฉะนั้นการสื่อสารกันอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้อันนี้ต้องรอบคอบนิดนึงการเงินก็เป็นเดือนที่รายได้เข้ามาแต่ค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างมากสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะเพราะว่ามีปัญหาเรื่องหนี้สินหรือค่าใช้จ่ายอยู่แล้วหรือมีโอกาสถูกเอาเปรียบด้านการเงินน่ะส่วนเรื่องของความรักยังไม่โดดเด่นส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วการมีปากเสียงกันตั้งแต่เช้ายันค่ำเนี่ยนะคะ อาจจะเกิดขึ้นน่ะอันนี้ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ สุขภาพร่างกายก็ต้องดูแลนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆค่ะ จะมีข่าวดีเกิดขึ้นการเงินก็รายได้ดีมากๆเลยนะ ส่วนเรื่องของความรักนี่มองว่าคนวันจันทร์เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่เป็นความรักที่สดชื่นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนี้เด่นกับเรื่องของการงานเหมือนกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีโชคในเรื่องของการเงินก้อนโตด้วย ฉะนั้นถือว่าส่งผลดีมากๆ เรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักค่ะ แต่ความสัมพันธ์ยังต้องระวังการคบซ้อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความสัมพันธ์รักถือว่าส่งผลกันกับเรื่องของการเงินเรื่องผลประโยชน์ แต่เรื่องของการนอกใจนะคะ อาจจะเกิดขึ้นนะ อันนี้ก็ต้องไปดูแลหรือใส่ใจกันให้เยอะ ฉะนั้นคนที่เกิดวันอังคารนี้ถือว่าเด่นเรื่องการเงินอาจจะมีโชคลาภหรือจากการเสี่ยงด้วย คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธการทำงานจะได้รับหรือได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือและสนับสนุนอย่างเต็มที่ ถ้ามีปัญหาอะไรให้เข้าไปหาผู้ใหญ่นะ จะได้รับคำแนะนำ เรื่องของการเงินรายได้ยังถือว่าราบรื่นนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายการอยู่การกินน่ะ แต่ถ้ามีปัญหาอะไรก็ยังมีคนอุปถัมภ์อยู่ ส่วนเรื่องของนะคะความรักนี่มองว่ามีดวงจะพบรักที่ดีค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่น คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ เดือนนี้การทำงานอาจจะยังทรงๆไม่ค่อยเคลื่อนไหวเท่าไหร่นะ ฉะนั้นอาจจะต้องกระตุ้นกับเรื่องของผลงานหรือต้องใช้ความอดทนอย่างมากๆ ให้ระมัดระวังปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือคนที่ร่วมหุ้นทำธุรกิจในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายมากเหมือนกันดวงห้ามค้ำประกันนะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่น คนที่มีคู่นะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหากันด้วย แล้วก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ด้วยค่ะ ถ้าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ อยู่ในช่วงที่กำลังฟื้นฟูร่างกายอยู่ มองว่าไม่เสียหายนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์ค่ะ ถือว่าจะมีเรื่องของข่าวทางไกลหรือการเดินทางเกิดขึ้นหรือแม้แต่ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำเรื่องของของเหลวนะคะ อาจจะเข้ามาทำให้เราเกิดช่องทางในเรื่องของการทำงานด้วย หรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำนะ ก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะ การเงินรายได้ดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแต่ต้องระวังการคบซ้อนนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ต้องระวังนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของมือที่สามเกิดขึ้นค่ะ ถ้าเดือนนี้มีการเดินทางไปเปลี่ยนบรรยากาศกับคู่ครองคนรักมองว่าไม่เสียหาย แต่ถ้าไม่มีต้องระวังนะ คู่ครองคนรักอาจจะเดินทางไปเที่ยวนะกับคนอื่นได้ในช่วงนี้ คนที่เกิดในช่วงวันเสาร์เหนื่อยกับเรื่องงานนะความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะถูกผุดมัดลัดลึงไปหมดนะ พันธะกับเรื่องงานมันเคลื่อนไหวไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวนี้ทำแต่งานอย่างเดียว ทำก็ทำไม่ค่อยจะเสร็จด้วยนะคะ เพราะว่าเหนื่อยมากๆ ฉะนั้นปัญหากับเรื่องงานหรือความรับผิดชอบจะเยอะมากๆเลย เดือนนี้คนที่เกิดวันเสาร์อย่าพยายามรับในเรื่องของงานมามาก อย่ารับงานเกินกำลังแหละนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่คุ้มเสียนะคะ รวมถึงนะต้องทำงานให้เกิดความเรียบร้อยด้วยนะคะ ไม่งั้นอาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ภาระหรือค่าใช้จ่ายยังเยอะ จริงๆเรื่องของรายได้เข้ามานะ แต่ว่าถ้าเราไม่ควบคุมเรื่องของการรับงานนะคะ มันอาจจะมีข้อบกพร่องและทำให้เรื่องของรายได้ไม่คุ้มเสียอะไรประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นเรื่องของการลงทุนมากๆเนี่ยนะคะ แล้วไม่เกิดประโยชน์เนี่ยยังต้องระวังอยู่ เพราะจะกระทบกับเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็คนวันเสาร์นี้ห้ามค้ำประกันเหมือนกัน ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นคนที่มีคู่นะคะ ก็ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ เพราะว่ามีปัญหากันกับเรื่องของงานนะคะ หรือต่างคนต่างก็ทิ้งความรับผิดชอบนะคะ ให้กันและกันไม่ได้ช่วยเหลือกันนะ ฉันต้องปรับหรือเติมความหวานกันให้มาก สุขภาพร่างกายด้วยอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อหรือปวดกระดูกไขสันหลังค่ะ แล้วก็ปัญหาเรื่องของสายตาเนี่ยนะคะ อาจจะเกิดขึ้น ในช่วงเดือนนี้นะคะ เห็นอิทธิพลของไพ่พระไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คนที่เกิดปีระกาอาจจะต้องหาเวลาไปทำบุญไปสร้างกุศลให้มากค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้ถ้าเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปฏิบัติธรรม หรือการทำบุญเสริมดวงต่างๆนะคะ ก็ถือว่าถูกโฉลกนะ วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ วันนี้เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้ ก็คือวันจันทร์ค่ะ วันอังคารนะคะ วันพุธ วันศุกร์นะคะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือวันพฤหัสบดี วันเสาร์ แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขก็บอกการทำงานมีโอกาสนะ แต่อาจจะเหมือนกับว่าเป็นโอกาสที่นะคะ ค่อนข้างกดดันน่ะนะคะ คนที่เกิดปีระกา ผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาให้โอกาสกับเรื่องงาน แต่ยังต้องระวังอยู่กับเรื่องของการทำงานในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ยังบอกในเรื่องของปัญหากฎหมายด้านคดีความด้วย ซึ่งต้องตรวจสอบให้ดีนิดนึง ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ก็ให้ระวังสัญญาด้านการเงินนะคะ หรือว่าบางคนอยู่ในช่วงที่อาจจะ แต่งงานหรือถูกเรียกร้องเรื่องของสินสอดทองมั่นต่างๆ ก็อาจจะมีเรื่องของการเงินที่จำเป็นต้องจ่ายด้านนี้เกิดขึ้นนะ ฉะนั้นอาจจะต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดี มันเป็นลักษณะของ การเงินที่มันมีเหตุให้ต้องจ่ายออกไปอ่ะนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ไพ่จุดเทียนนะคะ บ่งบอกว่าคนโสดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะพบรักนะ อาจจะพบรักกับคนที่มีลูกติดนะ หรือว่าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงที่มีความคิดที่จะมีลูกเพิ่ม คนไหนที่นะคะไม่สามารถมีลูกเพิ่มได้แล้ว มันก็จะเป็นเรื่องของโอกาสที่เราจะ ลูกเราจะแต่งงานน่ะ ลูกจะมีมีหลานให้อะไรประมาณนี้ มันเหมือนเหมือนมีให้การขยายครอบครัวนะคะ ฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องของความรักที่อาจจะมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้น ในเรื่องของสมาชิกครอบครัวเพิ่มในช่วงนี้นะคะ สุขภาพร่างกายนะคะ มองว่านะยังแข็งแรงอยู่นะคะ แต่คนไหนที่เพิ่งคลอดบุตรนะคะ แล้วอยู่ในช่วงที่กำลังให้นมบุตรเนี่ย ก็ต้องแบบ รับประทานอาหารที่มันแบบส่งผลดีกับร่างกายด้วย แล้วก็ออกกำลังกายนะ จะทำให้ร่างกายแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องกำลังใจ ที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ